เอาล่ะครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับหนอนซ่า 07 Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ ก็ผมก็มาเล่น solo rank นะมาเจอคุณ Lai Bâng พอดีนะคุณ Lai Bâng เป็น ป่าของทีมไซงอนแฟนทอมนะ คือตอนนี้เขา stream อยู่ด้วยนะไอตอนตาเนี้ย คือเขามาเล่นที่เซิร์ฟไทยนะแบบว่าน่าจะมาลอง meta ดูว่า meta ไทยมันเป็นประมาณไหนอะ ตานี้คือจริงๆผมขอแลกเขาแล้วคือผมได้ตำแหน่ง jungle ไง แต่ว่า เขาไม่ได้แลกนะเขาบอกว่า ไม่ได้บอกว่าไงอ่ะก็คือเขาไม่ได้แลกเลยผมก็เลยได้ เล่นป่าแทนนะ ก็ ตอนนี้ Lai Bâng เขาก็เล่นซูเปอร์แมนอยู่นะครับผม ผมก็ มาเล่น Elandorr นะครับผมตัวเพลินๆเหมือนเดิมนะตัวฟาร์มเพลินๆตานี้ก็ จะมี เป็นมี carry แค่ตัวเดียวนะเป็นแบบว่าเป็น Elandorr carry ตัวเดียวนะนอกนั้นก็เป็นแบบ fighter อะไรพวกนี้นะ ตรงนั้น เนี่ยตานี้ผมก็จะ งงๆกับสไตล์เขานิดหน่อย คือมันเป็นการเดินเกมของสไตล์แบบ ไอ Elandorr นะ Elandorr ที่เป็น carry เพียงตัวเดียวซึ่งทีมเราไม่มี carry ซึ่งผมแบบยังไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่าผมพอเหมือนได้เรียนรู้แล้วเรียนรู้สไตล์ใหม่ๆนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยสไตล์ของ เหมือนเป็นสไตล์ของการแข่งขันนะ ก็ นี่ก็มา ฟาร์มจบมากลางปกตินะ ตาเนี้ยคือ offlane ของเราเป็นเออร์ลอนนะซึ่งผมอ่ะ คือเออร์ลอนมันเป็นตัวที่แบบว่าต้องมีของนะมันแบบเขาเรียกไงอ่ะ นี่มาลองสักหน่อยมาลองต่อ นี่ก็ถอยเพราะว่าเพื่อนเราสั่งถอยนะ เราก็ต้องเราก็ เพื่อนเราไม่อยู่นะเราก็ต้องถอยนะเป็นปกติ ก็ เราจะอธิบายว่า เออร์ลอนเนี่ยเป็นแบบว่า off ที่ต้องแบบ เป็น DPS ที่แบบต้องมีของด้วยถึงจะเก่งนะ ผมก็เลยไม่อยากที่จะไปแบบว่า เล่นเป็นสไตล์ป่า off นะผมก็จะไปกลางแล้วไปบนซะมากกว่านะ นี่คือแบบผมโดนดัก L ขวาเว้ยซึ่ง อันนี้ก็คือไม่ได้ wave กลางนะผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปทาง L ขวานะเพราะว่าแบบ เขาคุม L ขวาอยู่ผมก็เลยไม่กล้าเข้านะ นี่ผมก็มาเตียน มังกรรอเลยเพราะว่าข้างบนนี้ ปลอดภัยนะ ก็คือได้มังกรชัวร์ 100% นะตรงนี้ พอมังกรเสร็จผมก็จะไปไล่ฟาร์มต่อแล้ว เพราะ buff ผมขึ้นนะแล้วเดี๋ยว buff แดงก็จะขึ้นต่อด้วยนะ ผมก็ฟาร์มไปนะฟาร์มไล่ buff ตาม timing แล้วอันนี้ wave กลางผมก็ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ผมต้องไล่ฟาร์ม buff ตาม timing อยู่แล้ว เดี๋ยวเลสขึ้น ก็ต้องไล่ฟาร์มไปก่อนนะ tag ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ อันนี้ผมพลาด มัน lag พอดีเว้ยตรงนี้คือผม lag พอดีเลย แบบเน็ต ping ไม่งั้นคือเลยไม่ได้ตี creep ตัวเล็กเลยคือผมแบบแห้งเลยอันนี้ไม่ได้ tag กลางนะ คือถ้า creep ตัวเล็กมันไม่หัวเกรียนผมก็จะได้ tag กลางนะตอนช็อตนี้ นี่ผม fail การ tag กลางไป2 ครั้งแล้วไม่มีปัญหาอันนี้ก็ มาดักตรงกลางก่อนว่ามาดักต่อนะ โชคดีได้ creep ตัวเล็ก ก็อันนี้สบายเลยทีมเราเก่งนะ ผมก็เลยเล่นง่ายเลยเล่นค่อนข้างสบายเลยฟาร์มอะไรไปเรื่อยชิวๆนะ เนี่ยอันเนี้ยผมแอบงงเว้ยคือแบบว่าผมยังไม่ชินนะอันนี้คือเหมือนเขาว่าเล่นสไตล์ป่า off เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาเรียกสไตล์ป่า carry ที่แบบว่าเอาให้ซูเปอร์แมนไปเติมกลางแล้วให้ป่ามารับ wave อย่างเงี้ย เป็นสไตล์เหมือนเป็นสไตล์การแข่งคือผมไม่ชินไงเพราะว่าปกติมันจะเป็น carry ใช่ไหมล่ะข้างซ้ายอ่ะมันจะไม่ไปเติมกลางอยู่แล้วใช่ไหม carry อ่ะ ปกติจะเป็นผมนะที่ไป tag กลางนะแต่ว่า อันนี้เป็นซูเปอร์แมนไงมันไป tag กลางได้ผมก็เลยต้องมารับเลน carry ให้ เราก็ต้องปรับตัวตามทีมด้วย แบบว่าต้องปรับตัวนะยังไงเราก็ต้องรับสัก wave นะไม่กลางก็ สักเลนนะ อันนี้มังกรจะขึ้น ผมว่า อันนี้ผมมารับ wave ก่อนนะคือไม่มีใครรับ wave เนี่ยเห็นปะ คือซูเปอร์แมนเขาจะเล่นสไตล์เหมือนป่า off อะแต่อันนี้มันเป็น <laughs> เขาเรียกสไตล์ป่าอะไรอะ ป่า carry นะแต่ว่า carry เราเป็นคือเลนมังกรเรามันเป็น sup ไง เราก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์นะอันนี้ผมก็ ก็ต้องไล่ buff ตามปกติแล้วตรงนี้ ซาตาเปิดให้นะ สบายเลยทีมดีจัดนะ ผมเล่นง่ายเลย เล่นสบายๆเลยอย่างนี้ก็ มันก็ต้องปรับตัวเราก็แบบจะเล่นแบบเดิมไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เราไม่ใช่เป็น carry ปกตินะเลนมังกรใหญ่อะ เราก็ต้องปรับตัว มันก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่า offlane เราอ่ะมันเป็นเออร์ลอนซึ่งมันต้องใช้ตังค์ซึ่งผมแบบเล่นสไตล์ป่า off ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะเล่นกับ เออร์ลอนอ่ะก็เหมาะอยู่นะที่จะเล่นเอา Elandorr ไปแบบ เล่น carry แล้วให้ไอเล่นเลนมังกรใหญ่อ่ะซึ่งแบบ ให้ซูเปอร์แมนไปคนเป็นเติมกลางแทนนะ ถือว่า เป็นการแบบ เขาเรียกโยกได้ดีอ่ะ โยกดีมาก สบายๆนะทีมโหด ทีมเราโหด ผมก็เล่นง่ายเลย มันขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะแบบว่าถ้าทีมดีมันก็เล่นง่ายนะบางตาทีมแบบ มันก็เล่นยากนะถ้าแบบว่าทีมเราสู้ไม่ไหวอ่ะมันก็ยากเหมือนกันนะ อันนี้ทีมดีนี่ผมเล่นง่ายผมได้โชว์เต็มที่เลย เขาเปิดโอกาสคือผมได้โชว์เต็มที่เลยตอนนี้ ก็ฟาร์มไล่ buff ไป ดูนี่ก็เห็นไหมคุมได้โหดคุมกันโหดเลย ผมมาแต่กลาง ตาม step ชัวร์เน้นชัวร์ จับยากนะล็อกซี่ถ้าล็อกซี่ไม่ flicker จับมันก็คือแทบจะไม่มีทางโดนผมเลยนะ นี่ก็ ยิงขำๆตรงกลางว่ามีอาการเป็นไงก็มายิงขำๆอันนี้ผมชอบออกเล่นแบบ ออก item Talon นะผมชอบออกมากเลยมันยิงไว แล้วมันยิงมันแบบว่ามันก็ยิงแรงอยู่นะ ก็มาดันกลางนะ ดันกลางตาม step เอาป้อมกลางนะ เอามาเอาป้อมกลางนะครับผม ยังไงอย่างนี้ยังไงแล้วยิงเพลินๆยิงเพลินๆนะ อันนี้ผมก็ save ไว้ยิงเพลินๆพอนะ ถอยมาก่อน อันนี้ซาต้าเหมือนเดินไปล่างแล้วเขารู้ตัวนะเดินไปล่างแล้วว่ากลางนี่ไม่แท็กแล้ว wave มีข้างบนโผล่นะคนนึงแล้วแบบเราทำ wave ดีแล้วนะผมก็เลยเปิดคลองเลย เข้าสูตรนะเข้าสูตร สบายๆนะฟาร์ม ตาม timing แบบว่าตาม pattern นะเล่นสบายๆชิวๆฟาร์มเรื่อยๆอยู่แล้ว Elandorr นี่ชิวๆมากในตัว นี่เหมือนซุปมันเตือนแต่ผมแบบดูอยู่มันยังไงยังไงอยู่นะ คือ buff ผมมันยังขึ้นอยู่เว้ยแบบขึ้นเต็มแล้วผมก็อยากไล่ buff ก่อนแล้วค่อยไป เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยมังกรข้างบนนะ แล้วให้เอเลรอนอยู่คนเดียวใช้ชีวิตนะ เนี่ยเห็นว่าผมไม่ได้เล่นป่า off เลยนะ เพราะมันเป็นเออร์ลอนอ่ะ คือผม อยากให้เออร์ลอนเขารวยนะ ตัวมันถ้ารวยมันจะเก่งอะดิ ผมก็เลยให้รวยดีกว่า ให้เออร์ลอนรวยดีกว่า ก็เลยไม่ได้แบบ เล่นป่า off นะ ก็เลย เดี๋ยวซูเปอร์แมนก็ใช้ได้เล่นป่า off แทนผม นี่ผมก็มาเลยเห็นเพื่อนเราบุกลึกแล้วผมก็เลยเอาเลย เพราะตัวผมเป็นตัวต้นเกมนะ ทีมเรามันค่อนข้างต้นเกมอยู่นะ นี่ไงว่ายิงวันนี้เพื่อนเข้านะ ผมก็เลย ตามมาอย่างนี้เลย สบายๆนะ ก็ดูไง โอ้ aggressive จัด ทีมนี้ aggressive จัด ชิลเลย มีทีมดีนะ เขากด3นะไอมี Lai Bâng แล้วก็ มี mage แล้วก็มีกิลเดอร์ที่เขากดมาด้วยกันนะ3คน ก็ ตาวันเขา stream ตอน ประมาณวันที่13วันที่14นะ ตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนนะที่ผมเจอนะ ประมาณเกือบเที่ยงคืน stream วันที่13นะ ที่เขา stream ตานี้ ได้เท่อยู่ผมก็ได้โชว์ Elandorr ซะหน่อย Lai Bâng คือผมขอแลกเขาขอเขาแลกนะบอกให้ผมให้เขาเล่นป่าแต่ว่าเขาไม่ได้แลกผมก็เลย โชว์ Elandorr ซะเลย โชว์เหมือนไม่ได้โชว์แล้วก็เล่นเพลินๆเฉยๆฟาร์มเพลินๆไปเรื่อย ก็ได้ดาวง่ายๆเลยทีมโคตรดีทีมดีแบบจัดๆนะก็ สบายเลยตานี้ ก็เรียบร้อยนะครับผม เป็นดาวที่135นะ ก็ได้คะแนนอันดับหนึ่ง คะแนนอันดับหนึ่งแต่ว่า กิลเดอร์ได้นะ น่าจะคะแนนเท่ากันนะคะแนน MVP ก็สบายเลยสบายเลยครับผมเจอ Lai Bâng ให้ผมปานะ ชิลเลยก็นี่ผมก็เช็ค win rate 80% อันนี้มาด้วยกันด็อกเตอร์เนี่ยคุณด็อกเตอร์แล้วก็ mage มาด้วยกันกับ mage สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผม ผมก็วันนี้ผมก็ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ